ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 2 ธันวาคม 2565 นะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่องทุกท่านเด้อจ้าเด้อแฟนคลับเลขฮานอยเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะก่อนจะไปรับชมแนวทาง สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำแน่เด้อจ้าเด้อ ฝากคือเก่าเนาะจ้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องแอดมินหนูน้อยด้วยนะคะ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาในคลิปวิดีโอเด้อจ้าเด้อสนับสนุนแอดมินหนูน้อยนำเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดสนใจสั่งครีมธูปโทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อที่เบอร์ 0926325513 นะคะ สำหรับครีมเป็นครีม ทาฝ้าเนาะจ้าเนาะครีมยาทาฝ้า สำหรับก่อนนอนเท่านั้นนะคะโบกแล้วนอนตื่นเช้ามาล้างออกนะคะรูปขุมขนกระชับเด้อจ้าเด้อ สำหรับธูปเป็นธูปมงคลไอ้ไข่เนาะจ้าเนาะธูป เสี่ยงทายตัวเลข ชุดละ199 บาทส่งฟรีนะคะ สำหรับครีมชุดละ150 บาทส่งฟรี แบบ โอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางส่งฟรีบ่มีบวกเพิ่มเด้อจ้าเด้อสำหรับสบู่ตอนนี้ยังบ่มีของนะจ้าเนาะแอดมินบ่ทันได้สั่งของอยู่ เพราะว่ามันบ่มีสูตรที่ต้องการเด้อจ้าเด้อสำหรับสบู่ตอนนี้สั่งได้เฉพาะครีมกับธูปเนาะจ้าเนาะท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่ม ไลน์เนาะจ้าเนาะ member ทักไลน์เพิ่มเพื่อนนะคะ member ทักไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วแจ้งแอดมินหนูน้อยว่าขอเข้ากลุ่ม แอดมินหนูน้อย จะดึงเข้าเด้อจ้าเด้อ เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเข้ากลุ่มฟรีรัฐบาลไทยลาวฮานอยแอดมินหนูน้อยแบ่งปันฟรีทางกลุ่มไลน์เด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่ จะเข้ากลุ่มนะจ๊ะเนาะ สำหรับกลุ่มนั้น เป็นกลุ่มส่งแนวทางตัวเลขนะจ๊ะเนาะส่งแนวทางตัวเลขให้เพราะว่าลาว บ่ได้ออกอากาศเนาะจ้ะเนาะแล้วก็รัฐบาลไทยก็ช่วงนี้บ่ค่อยได้ออกเนาะจ้ะเนาะแอดมินบ่ได้ออกอากาศหลักๆก็คือฮานอยเนาะจ้ะเนาะแอดมินบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเด้อท่านผู้ชม ท่านใดจะรับแนวทางก็คือเข้ากลุ่มเนาะจ้ะเนาะกลุ่มไลน์นั่นเป็นกลุ่มไลน์ของแอดมินเด้อจ้ะเด้อของแอดมินหนูน้อยแอดมินหนูน้อยเป็นคนดูแลเองนะคะบ่มีไผดูแลนำเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ากลุ่มไลน์แอดมินตั้งขึ้นมา ส่งแนวทางตัวเลขให้ ทาง แฟนคลับ FC เนาะจ้ะเนาะคุณพ่อคุณแม่พี่ๆหลายๆท่านที่สนใจจะเข้ากลุ่มก็คือเข้าฟรีเนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยแบ่งปันฟรีๆนะคะ สำหรับ แนวทางอื่นคือ หุ้นต่างๆดาวโจนส์อีหยังนั่นบ่มีเด้อจ้ะเด้อบ่มีทางกลุ่ม แอดมินหนูน้อย จะมีแค่รัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาแล้วก็ แนวทางเลขฮานอยเด้อจ้ะเด้อฮานอย ช่วงเย็นๆเนาะจ้ะเนาะรอบ3รอบอ่ะ4รอบ3รอบนั่นน่ะ พิเศษปกติ VIP นั่นล่ะท่านผู้ชมบ่มีหลายเนาะจ้ะเนาะ ท่านใดที่จะเข้าก็คือทักไลน์เด้อจ้ะเด้อทักไลน์เข้ากลุ่มฟรีเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้ มีท่านใดได้บ่ท่านผู้ชม ฮานอยแล้วก็รัฐบาลไทยแตกเด้อจ้ะเด้อแตก รัฐบาลไทยก็แตก ปังไปเนาะจ้ะเนาะ08แอดมินวางให้ที่08เนาะจ้ะเนาะเป็นเลขชอบเลขที่ แอดมินหนูน้อยมักเนาะจ้ะเนาะแล้วก็05อันนี้แอดมินบ่ได้บอกไผดอกท่านผู้ชมเพราะว่าแอดมินก็บ่ค่อยมัก05เนาะมัก8แห้งก็เลย ลงไปให้เนาะจ้ะเนาะก็เลย ลงไปให้ที่8 80 83 85 88 89เอาลงทางกลุ่มไลน์เนาะจ้ะเนาะ ว่าแอดมินมักเลขตัวนั้นแต่ว่า05นี่แอดมิน บ่ได้บอกไผ เมื่อวานนี้แอดมินได้ทั้งบนทั้งล่าง ได้ปนอยู่ท่านผู้ชมสำหรับรัฐบาลไทยเนาะจ้ะเนาะรัฐบาลไทยพอได้ปนอยู่เพราะว่า ก็เล่นบ่หลายเด้อท่านผู้ชมเล่นพอได้ลุ้นเนาะจ้ะเนาะเล่นพอได้ลุ้นบ่ได้เล่นหลายพอได้ปนอยู่ท่านผู้ชม20 30 40เนาะจ้ะเนาะ พอได้ปนอยู่ท่านใดที่ได้รัฐบาลไทยเมื่อวานนี้แอดมินหน่อยก็ดีใจนำเด้อจ้ะเด้อดีใจกับทุกๆท่านเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ ขอบคุณที่คุณแม่เพิ่นนำแนวทางมาแบ่งปัน ทางกลุ่มไลน์เนาะจ้ะเนาะคุณแม่ นำมาฝาก ก็เขาคือกันเนาะจ้ะเนาะเลขตรงกัน เขาคือกันแล้วก็ สำหรับเลขฮานอยเด้อท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ แนวทางเลขฮานอย เจาะบ่แตกเนาะจ้ะเนาะเจาะบ่แตกแต่ว่า เข้าไปตั้งหลายคู่ท่านผู้ชม เข้าไปในตาราง 27รอบ พิเศษ70รอบปกติ หลักกะ32นำเนาะจ้ะเนาะรอบปกติ27 70 32เขาเลขในตาราง3คู่ท่านผู้ชม วิ่ง รูด เจาะให้ที่4บ่มาเนาะจ้ะเนาะ มา เด่น3คือ32เนาะจ้ะเนาะ เจาะให้31ออก32เขาในตารางเบิดเลยท่านผู้ชมก็มี FC เพิ่นได้อยู่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเพิ่นจับเอาเลขในตารางเพิ่นก็จับเอา หมดทุกชุดเนาะจ้ะเนาะ ท่านใดที่จะไป3รอบจับเอาเลขในตารางเด้อจ้ะเด้อ คือแอดมินเคยได้บอกไว้นั่นล่ะท่านผู้ชม6ชุดเด่น บางมือแอดมินก็เจาะเข้าบางมือก็บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ สำหรับเลขในตารางนั่น เข้าทุกวันเนาะจ้ะเนาะโดนๆจังสิหลุดเด้อท่านผู้ชมรวม3รอบ3ฮานอยเนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ สามารถเลือกได้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเลขในตารางแอดมินน้อย เข้าทุกวันเนาะจ้ะเนาะเข้าทุกวันรวม3รอบเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าถ้าจับเหมิดมันก็หลายคือว่านั่นล่ะท่านผู้ชม จับทั้งเหมิดนั่นมันก็จะได้15ชุดเนาะจ้ะเนาะ ท่านผู้ชมก็เบิ่งเป็นแนวทางเปรียบเทียบใส่หลายท่านหลายคนเด้อจ้ะเด้อ ว่ามันตรงกันบ่เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ คันมันตรงกันก็ค่อยจัดเนาะจ้ะเนาะตรงกับเลขในใจเจ้าของค่อยจัดค่อยเล่นเนาะจ้ะเนาะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางที่นำมาลงให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอาคลิปนี้ มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะ แอดมินขอเว้าจัก 7-8 นาทีเนี่ยเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าบางคลิปก็บ่ฮอดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าโฆษณาบ่เข้าบางคลิปบ่ฮอดโฆษณาบ่เข้า ก็บ่มีประสิทธิภาพเนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นบางมื้อนั่นละท่านผู้ชม ก็บ่ได้ว่า8นาทีทุกคลิปดอกส่วนหลายก็บ่ถึง8ดอกเนาะจ้ะเนาะ เอามารับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้ะเนาะแนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่2ธันวาคม 2565 เลขในตารางนะคะ 2 3 1 5 7 8 นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่น 2 และ 3 นะคะ วิ่งรูดเจาะที่ 3 นะคะ 6 ชุดเด่นนะคะ 2 5 2 8 3 7 3 8 5 7 5 8 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ร่วม 3 รอบเด้อจ้าเด้อ ได้แล้วหยุดนะคะ แอดมินจะย้ำทุกคลิปเนาะจ้าเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ได้แล้วหยุด ได้แล้วคือหยุดเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าแนวทางเลขมาทุกมื้อ แต่ว่าบ่ได้มา 3 รอบซุมื้อเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่จับเป็นเนาะจ้าเนาะ เลขในตารางจับเองได้เลยเนาะจ้าเนาะ จับ 15 ชุดแล้วก็ไปตัดเอาเนาะจ้าเนาะ ตัดเอา ตรงกับเลขเจ้าของบ่ ค่อยเล่นค่อยจัดเด้อจ้าเด้อ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ